แกงจีไก่กับหน่อไม้ ผัดเครื่องแกงกับน้ำจีให้หอม หมุน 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 หน่อไม้แพงมากเลย 300 กว่าบาท ใส่ใบกรูดแห้ง ซองมันเขียนใบนาวนะ Dry lime leaf อันนี้จากสวีเดน ไม่รู้ว่าเป็นใบมะนาวไหม หรือว่าใบกรูด ฉันก็แลไม่ออกว่ามันแห้งแล้ว กลิ่นไม่เหมือนใบกรูดเลยแต่ว่า ผัดไปกับเครื่องแกง แล้วก็เติมน้ำเท เนี่ยได้หน่อไม้ ใส่น้ำขลุกขลิกก็น่าอร่อย นี่คือปรุงรสชาติแล้ว เวียดนาจัง ที่ตั้งโทรศัพท์ก็ไม่รู้ไปไหน ใช่ น้ำไม่ต้องมาก อร่อยแล้ว ไก่ก็สุก หน่อไม้ก็ต้ม สุกแล้ว ได้น้ำแกง น้ำแกงคนนี้ก็ แกงไก่หน่อไม้ ได้หน่อไม้จากร้านไทย เรียกว่าแพงแพง หน่อไม้ต้ม อร่อยแหละ เครื่องแกงใต้ แกงไก่หน่อไม้ แกงกะทิไก่หน่อไม้